สวัสดีครับ องค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมกุวัดพนมรอกนะครับ เป็นพิมพ์ฐานสูง A นะฮะ แต่ว่าเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับ ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์ที่หายากจริง องค์นี้เนี่ยเคยนำประกวดนะฮะที่งานประกวดพระเครื่องของทางวิทยาศาสตร์นะครับ ของอาจารย์หนึ่งกลิ่นการนะฮะ ผมก็มีความภูมิใจนะที่ได้ประกวดนะ องค์นี้ก็ได้โบแดงมานะครับ เป็นพิมพ์ปากอ้านะฮะ จัดอยู่ในพิมพ์ฐานสูงนะฮะ อันนี้ได้โบแดงเลยนะฮะ ได้ที่หนึ่งนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูองค์พระกันนะครับ ครับ ลักษณะของพิมพ์พระนะครับสำหรับ เอ่อพิมพ์ฐานสูงปากอ้านะฮะ นะก็จะมีความสูงนะฮะของฐานเนี่ยคล้ายๆกับพิมพ์ฐานสูงนิยม A นะฮะ นะครับ แต่ว่าเอกลักษณ์ของพิมพ์เนี่ยองค์เนี้ยนะครับ พิมพ์เนี้ยเขาจะมีลักษณะเหมือนกำลังอ้าปากอยู่นะฮะ ทีนี้เรามาดูกายภาพนะครับ ดูรอบๆ ดูพุทธศิลป์นะฮะเชิงช่างกันนะครับ แล้วก็ผมจะให้เพื่อนๆนะฮะได้ดูกล้อง สิบเอ็กซ์ ก่อนนะให้ดูธรรมชาตินะที่เกิดขึ้นนะฮะเนี่ยรอยตะไบนะคราบไข่กุเดิมๆนะครับ เนื่องจากพระชุดหลวงพ่อเดิมกุวัดพนมรอกเนี่ยนะฮะเป็นพระที่ผ่านกาลเวลานะครับ อยู่ในกรุนะครับ ใต้ฐานพระประธานนะฮะในอุโบสถของวัดพนมรอกเนี่ยมาอย่างไม่น้อยกว่าประมาณหนึ่งร้อยปีนะฮะนี่นะฮะนี่คือการเกิดออกซิเดชันนะครับ หรือการเกิดโครงสร้างใหม่ที่เราเรียกภาษาพระว่าสนิมโลหะนะครับ หรือออกไซด์นะฮะนี่นะเราจะให้ดูธรรมชาตินะครับนี่นะฮะนะเราจะเห็นว่าสนิมโลหะเนี่ยก็เกิดขึ้นนะฮะงอกขึ้นมานะจากผิวพระนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะพระเนี่ยมีความเหี่ยวย่นนะฮะเนื้อเนี่ยผุกร่อนตามกาลเวลานะธรรมชาติขององค์พระนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสนิมโลหะนะครับ หรือออกไซด์นะฮะที่เอ่อผ่านกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้นำพระนะครับมาลงเอ่อที่กล้องใหญ่แล้วนะกล้องพันเท่านะนะฮะเราจะเห็นว่าคราบออกไซด์นะฮะไม่ใช่คราบนะเป็นโครงสร้างใหม่นะครับ ลักษณะของการปูดนูนนะฮะแล้วการสานกันเหมือนมุ้งนะครับ เหมือนตะข่ายมุ้งนะฮะนี่นะฮะนะครับพิมพ์นี้ก็ถือได้ว่าเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับมากๆนะครับสำหรับ ในชุดของหลวงพ่อเดิมนะกูแตกวัดพนมรอก นะฮะนี่ฮะให้ดูสนิมโลหะนะครับเกิดการ ปูดนูนขึ้นมานะครับจากเนื้อพระนะครับ นะฮะเพื่อนๆก็รับชมไปด้วยกันได้เลยนะฮะนี่นะชายจีวรนะการ เกิดสารกันนะฮะเหมือนเป็นทิวมุ้งแบบนี้นะฮะเป็น เม็ด เล็กๆนะฮะ แล้วก็มีลักษณะการสานกันเป็นตะแกรงเป็นมุ้งอย่างเป็นธรรมชาติ มีการซ้อนทับนะฮะแล้วก็มีรูพุนอากาศ รูพุนตามดนะฮะตาม กรรมวิธีการหล่อของช่างโบราณในสมัยนั้น นะฮะเนื้อพระก็เป็นเนื้อทองผสม นะฮะนี่นะฮะเป็นเนื้อของโลหะยุคเก่านะฮะการปูดนูนแบบนี้ นะฮะการซ้อนทับของสนิมโลหะ นะฮะที่เกิดขึ้นจากกาลเวลานะครับ นะฮะก็ฝากเพื่อนๆนะฮะช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ นักสะสมทุกท่านนะฮะจะได้ รู้จักนะครับหลวงพ่อเดิมกุวัดพนมรอกซึ่ง เป็นพระที่มี คุณค่าอย่างยิ่งนะฮะสำหรับ ท่านที่นะครับสนใจแล้วก็ เคารพบูชากราบไหว้หลวงพ่อเดิมกันนะฮะ นี่นะฮะก็ถือว่าเป็นพระที่ทันตัวท่านอย่าง มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าสวัสดีครับ